เปิด ห้า ประเด็นร้อนครับจากเกมที่สเปอร์เปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลี่ย์ไปได้นะครับส่งผลให้พวกเขาแซงอาร์เซนอลขึ้นไปยึดอันดับที่ สี่ ของตารางในเวลานี้นะครับก่อนที่เจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอล จะออกไปเยือนนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คในคืนวันจันทร์นี้นะครับ อันโตนิโอคอนเต้นะครับผู้จัดการทีมของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับนำทีมเจ้าไก่เดือยทองนะครับ เปิดบ้านเฉือนชนะเบิร์นลี่ย์ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับส่งผลให้ยังมีโอกาสที่จะลุ้น top four นะครับเพื่อคว้าตั๋วใบสุดท้ายเพื่อที่จะลุ้นไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับสเปอร์ได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกจุดโทษของแฮร์รี่เคนนะครับ ในช่วงทดเจ็บของครึ่งแรกนะครับซึ่งกว่าจะได้จุดโทษก็ต้องเช็ค วี เอ อาร์ ย้อนกันไป สองสาม จังหวะเลยนะครับก่อนที่ผู้ตัดสินจะให้ลูกจุดโทษกับสเปอร์ไปซึ่งตอนนี้นะครับสเปอร์ลงเล่นไปแล้ว สามสิบเจ็ด นัดนะครับมี หกสิบแปด คะแนนจากเกมนี้นะครับที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับมี ห้า ประเด็นน่าสนใจดังนี้นะครับประเด็นแรกนะครับสเปอร์ทำแต้มขึ้นมาไล่บี้กดดันทั้งอาร์เซนอลและเชลซีนะครับจากชัยชนะเมื่อคืนนะครับทำให้สเปอร์ลงเล่นไปแล้ว สามสิบเจ็ด นัดเก็บไปได้ หกสิบแปด คะแนนนะครับอยู่ในอันดับ สี่ ของตารางในเวลานี้ซึ่งเป็นพื้นที่ของโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับโดยนัดสุดท้ายโปรแกรมจะต้องออกไปเยือนนอริชซิตี้ซึ่งตกชั้นไปแล้วนะครับในวันอาทิตย์นี้ทางด้านไก่เดือยทองนะครับ ทำแต้มไล่จี้อันดับสามเชลซีเหลือแค่สองคะแนนเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเชลซีนั้นยังเหลือแมตช์ในมืออีกสองเกมนะครับพวกเขาต้องไปเล่นกับเลสเตอร์และวัตฟอร์ดนะครับก็ต้องดูกันว่าเชลซีจะเก็บแต้มที่เหลือได้ไหมนะครับถ้าพลาดก็มีสิทธิ์ร่วงเหมือนกันนะครับ ขณะเดียวกันสเปอร์ก็นำห่างอาร์เซนอลที่อยู่อันดับห้าตอนนี้อยู่สองคะแนนนะครับแต่ว่าพวกเขาแข่งมากกว่าอาร์เซนอลอยู่หนึ่งเกม ซึ่งโปรแกรมที่เหลือของอาร์เซนอลครับก็คือต้องออกไปเยือนนิวคาสเซิลครับ ในคืนนี้และก็เอเวอร์ตันครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้แล้วครับต้องลุ้นกันว่าใครจะนิ่งกว่ากันนะครับในทั้งสามทีมนี้ถ้าทีมไหนพลาดเสมอหรือแพ้ขึ้นมานี่ต้องบอกว่าเรื่องใหญ่เลยนะครับ อาจจะทำให้ฤดูกาลหน้าร่วงไปเล่นยูโรปาลีกกันได้เลยซะทีเดียวประเด็นที่สองครับแฮร์รี่เคนครับ จอมสังหารจุดโทษตัวจริงแฮร์รี่เคนครับกองหน้าทีมชาติอังกฤษยิงจุดโทษให้สเปอร์มาแล้ว ยี่สิบสาม ลูกนะครับติดต่อกันในทุกรายการหลังจากพลาดผลสุดท้ายในเกมที่พบกับลิเวอร์พูลในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบแปด โน่นแหละครับ สี่ ปีมาแล้วเขายังไม่พลาดเลยนะครับหลังจากลูกนั้น ขณะเดียวกันเคนยังยิงในศึกพรีเมียร์ลีกไปได้ทั้งหมดเพิ่มเป็น สิบหก ลูกแล้วนะครับ เพิ่มโอกาสที่จะคว้าดาวซัลโวถึงแม้จะมีไม่มากนักนะครับเพราะว่าตามหลังคนที่ยิงได้เยอะที่สุดในฤดูกาลนี้อย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับอยู่ถึงหกลูกด้วยกัน ถ้าเคนอยากจะ ขึ้นมาเบียดคว้าตำแหน่งดาวซัลโวในฤดูกาลนี้นัดสุดท้ายเขาต้องยิงดับเบิลแฮตทริกเลยครับหมายถึงหกลูกไปอย่างน้อยถ้ายิงได้ก็ต้องบอกว่าปาฏิหาริย์แล้วนะครับประเด็นที่สามครับ ช่วงพักครึ่งในอุโมงค์ถือว่ามีการวางมวยกันนะครับของทั้งสองทีมโดยนักเตะของทางฝั่งเบิร์นลี่นะครับไม่พอใจที่เควินเฟรนครับผู้ตัดสิน ที่ไปดู วี เอ อาร์ แล้วกลับมาให้จุดโทษกับทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับในจังหวะที่แอชลีย์บาร์นั้นทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษนะครับ ซึ่งทำให้สเปอร์ได้จุดโทษแล้วก็ยิงประตูขึ้นนำในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับ แข้งของเบิร์นลี่ครับหัวเสียครับพากันไปประท้วงกรรมการครับในจังหวะที่นิกโป๊ปโดนใบเหลืองขณะที่ผู้เล่นคนอื่นก็พากัน เข้าไปต่อว่าผู้ตัดสินในอุโมงค์นะครับขณะที่กำลังเดินทางเข้าห้องแต่งตัวในช่วงพักครึ่งนะครับ ขณะที่ฟิลวัสลีย์ครับตัวสำรองของเบิร์นลี่ก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทครับกับกลุ่มสตาฟของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ก่อนที่จะมีคนเข้ามาห้ามนะครับเคลียร์กันแยกย้ายไปไปเศร้าเศร้า ให้เข้าไปในห้องแต่งตัวของทีมตัวเองครับก่อนที่จะลงมาเล่นในครึ่งหลังกันต่อนะครับประเด็นที่สี่ครับอาตีซอนนะครับอาตีซอนนะครับพลาดโอกาสยิงประตูเพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้สกอร์รวมนั้นเท่ากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับซอนเฮืองมินนะครับกองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้มีโอกาสที่จะทำประตูในเกมนี้อยู่เหมือนกันนะครับสัก สองสาม จังหวะเห็นจะได้นะครับ แต่ยังไม่ผ่านมือของนิกโป๊ปนะครับผู้รักษาประตูของทีมเยือนที่ป้องกันลูกอันตรายไว้ได้หลายๆลูกเลยนะครับในเกมนี้ จากการทำพลาดกดประตูเพิ่มส่งผลให้ซอนฮังมินนะครับยังอยู่อันดับที่สองในตำแหน่งดาวซันโวของศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งซอนทำไปได้ยี่สิบเอ็ดประตูครับเป็นรองโมฮัมเหม็ดซาลาห์เพียงแค่ ลูกเดียวแค่นั้นเองเลยครับ อย่างไรก็ตามครับซอนยังมีโอกาสที่จะยิงแซงขึ้นไปเป็นดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกได้นะครับในเกมนัดสุดท้ายเนื่องจากว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับมีอาการบาดเจ็บนะครับใน เกมที่พบกับเชลซีนัดชิงชนะเลิศศึก เอฟ เอ คัพที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็ยังไม่แน่ว่าซาลาห์จะลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในสองนัดที่เหลือในศึกพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่านะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่า สองดาวยิงสองคนนี้ใครจะเก็บประตูเพิ่มนะครับเพื่อส่งผลให้พวกเขาได้รางวัลรองเท้าทองคำไปได้นะครับในซีซั่นนี้ ประเด็นที่ห้าครับ ประเด็นสุดท้ายเบิร์นลี่ครับยังต้องลุ้นหนีตายกันต่อไปนะครับหายใจหายคอไม่คล่องเลยทีเดียวครับเบิร์นลี่จากความพ่ายแพ้ในนัดนี้นะครับทำให้เบิร์นลี่ต้องลุ้นหนีตายกันเหนื่อยนะครับในสองนัดสุดท้ายหลังจากที่พวกเขาลงเล่นไปแล้วสามสิบหกเกมนะครับมีแค่สามสิบสี่คะแนนเท่านั้นรั้งอันดับสิบเจ็ดของตารางนะครับ เบิร์นลี่มีคะแนนเท่ากับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับที่สิบแปดที่เล่นไปสามสิบหกนัดเท่ากันแต่ผลต่างประตูนะครับทางด้านลีดส์นั้นดีกว่าถึงยี่สิบลูกโน่นเลยครับยิงเยอะมากๆแต่ตามหลังเอเวอร์ตันครับทีมอันดับที่สิบหกอยู่สองแต้มครับแถมท็อฟฟี่สีน้ำเงินครับลงเล่นน้อยกว่าหนึ่งนัดแล้วครับเอเวอร์ตันต้องบอกว่าถ้าเก็บแต้มได้นี่ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสรอดสูงมากๆครับสำหรับเอเวอร์ตัน ใน สอง เกมสุดท้ายครับของซีซั่นเบิร์นลี่ย์มีโปรแกรมออกไปเยือนแอสตันวิลล่าครับในคืนวันพฤหัสบดีนี้นะครับ ก่อนที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน นิวคาสเซิลครับ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ ต้องลุ้นกันว่าเบิร์นลี่ย์จะเก็บแต้มได้อีกสักแต้มสองแต้มไหมครับ หรือว่าพวกเขาอาจจะพลาดร่วงลงไปแชมเปี้ยนชิพแล้วครับ สำหรับวันนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ LONGKHONG SPORT ด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะครับ